สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆจ้ะ เช้าของวันที่ 14 วันวาเลนไทน์เนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะ เหตุการณ์ปกติค่ะ หมอกลงบางๆ หมอกลงบางๆ เหตุการณ์ปกติค่ะ อันนี้บรรยากาศทางไปเฮ็ดงานค่ะ ทางไปทำงานนะคะ วันนี้ไม่มีหมอกนะคะ หมอกมีแต่บางๆจ้ะ หมอกบางๆ อากาศตอนเช้าๆ ตี 5:30 นะคะ ตี 5:30 นะค่ะ มื้อนี้เดี๋ยวเห็นขี้เฝือแล้ว มองเห็นขี้ฟ้าแล้วมื้อนี้ มันลงแป๊บหนึ่งลงตอนตี 4 ตี 4:30 แล้วก็หายไปเลยค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อ ถ้าใครชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ